สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาอยู่ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ 23 นี้
นั่งรอนะคะเพื่อสิ ได้เข้าพิธีนะคะไหว้อ้อย่อครูนะคะไหว้ครู เดี๋ยวเรามารอเบิ่งขั้น ตอนต่อไปกันเลยค่ะ
นะครับนี่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องลำอย่างแท้จริงนะครับเข้ากับทำการยกอ้อย่อคู่ นะครับ ซึ่งถือว่านางยุนีมิตรระดับครูบาอาจารย์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฉะนั้นลูกเต้าทุกๆคน นะครับ เอามาพวกไอซีนางยุคนสุมา ทั้งน้องๆรุ่นที่มาใหม่นะครับดู
โอ้ยมีผม สิมาหรอก จะมา
โยยายแหลม นะครับ บารมีเมืองแย่งลูกเต้า ในส่วนไปเล่าเลยไปเรื่องไฟกับปล่อยเล่าความสุขของเล่าผู้เฒ่า แต่ว่าส่วนการทำงาน นะครับ ก็ถือ
นี่ถือว่าเป็นโอกาสดี
อันนี้ถือว่าดี แม่
โอกาสดีว่าที่หัวหน้าเพิ่นเอา
นั่นล่ะดีหลาย บ่ได้จ้าง
ผู้มาสอนให้โดยที่บ่ได้จ้างแต่ก่อนนี่ได้ไปปวงค่ายคู่บ่ได้เนาะ
โอ้ย จ้างเขา50 บาทสมัยตะกี้มันเท่ากับ แม่ว่าคันเปรียบเทียบมันมีค่ามันเป็นหมื่น
หลายพัน กันเทียบค่าเงินเสมอเนาะ
แมน มันเป็นหมื่นสมัยตะกี้
ไปจ้างเรียนในโลกตะกี้ไปจ้างเรียน
แม่ไปจ้างเรียนทำนองกาฬสินธุ์ บ่แม่นธรรมดา ล่ำแล้วบัดสิมาล่ำเพิ่นก็คือหยังคือเจ้าของฝักไฟใจมัก จือเอา ได้ยินก่อนล่ำของพญายทองมีพิมพ์ใจแม่ก็ดึกเอา บ่แม่นว่าบ่ฝึกฝึกเจ้าของแต่ว่าพวกเธอนี่ ถึงพวกเธอสิเสียงดีปานใดก็สร้างถ้าบ่ฝักใฝ่ในการที่ว่าบ่ใจมักบ่เป็น แม่ไปอยู่เมืองชัยภูมิ ผู้หมอลำทั้งหลายแหล่อยู่หั่นก็บ่แม่นเขาใช้ว่าขี้ร้ายแต่ว่าเขาลำเพิ่นบ่เป็นจักคนแม่แอบเขากับ ถามอีเวอร์โลดแอบก็บ่ได้ ลำบ่เป็นที่อยู่นำกัน เขาก็บอกให้แม่ลำไปฟังแม่ก็บอกอยู่แต่ว่าคนถ้าบ่ใจมักถ้าบ่ฝักใฝ่บ่ได้อันนี้แม่ก็อยากให้พากันเป็นอยู่ อยากให้โจเล่าพุ่งไปไกลกว่านี้ พวกโตก็สิได้อาศัยไพ่เพิงหยังมาไล่ ถ้าลำเพื่อนเก่งมาไล่ก็สิหลายกว่าเก่า แฟนคลับแอฟซิมพวกโตมันหลายอยู่แล้วหมายถึงว่าเฮาเก่งได้ทุกมุมทุกแก่หลังจากเรื่องลำเพื่อนขอนแก่นกาฬสินธุ์สาดไป มันได้หลายรูปแบบ หน้าตาก็มีแต่ผู้ ข้อขาดกูจะกินเขาได้บ่มึงว่า
มันกินบ่ได้แล้วข้อขาด ข่อยบ่ไปเด้อข่อย
ขอบ่ไปคือกัน
บ่ไปมันไปเอาเองเลยมัก
อย่าบ่ไปอีหลีติ ผมก็อยู่บ่ได้สัน
แม่แกจะว่าดีหลายสุดนี่
เอาอันนี้เป็นตัวอย่างบางตอน
โอ้ยอ่านบ่ทัน